เรื่องราวเช้านี้กั
กะทิยาค่ะ
เอแคลร์ค่ะ
พี่นัทกินด้วย ชอบ มาทุกเทปเลย
แค่เรามีเคล็ดลับตัวนี้ อีแคร์เหยาะหรือเปล่า ไม่รู้ต้องรอดู
เรื่องราวเช้านี้กับ โอ้ เอแคร์และน้องกะทิ
จ้าเช้ามากกินข้าวเช้า
บ้านฉันเสิร์ฟแต่ข้าวเช้า
ค่ะ
ลูกพามทำอะไร
ออกกำลังกายค่ะคุณแม่ทำอะไรกันอ่ะ
ตอนเช้า
ใช่บ้านหนูอยู่ไปทำอะไรกัน
ถ่ายรายการกินลูก
อุ้ยหนูเหมือนคนเจ็บขา
กินด้วยสิพี่นาสวัสดีค่ะ
ได้
มาทุกเทปเลยเป็นแขกประจำรายการนี้หรือเปล่า
ไม่แต่เสือกมากับเขาด้วยชอบ มาแล้วดังก็อยากมา
ทำไมนัดแต่เช้าเลยพี่นัท
อ้าวคอนเซปต์รายการฉันต้องกินเป็นข้าวเช้า
ใช่
ข้าวเช้าบ้านฉันคือกินแต่เอ็ดตุ้มแตก
เช้าพวกหนูนี่คือบ่ายสาม
ใช่เป็นเวลาตื่น
เช้าเกิน
แต่ตอนนี้คอนเซปต์รายการคือแขกรับเชิญที่มาต้องมีเมนูมาด้วย
หนูเตรียมมาละ
นี่อะไรอ่ะเล็กจัง
อยู่ในนี้แหละเดี๋ยวจะเปลี่ยนเมนูของพี่นัทให้เป็นเมนูชาววัง แค่เรามีเคล็ดลับตัวนี้ อีแคร์เหยาะหรือเปล่า ไม่รู้ต้องรอดู
เทปนี้บอกเลยว่าคือเปรตคือล้นโต๊ะอ่ะเพราะว่าแขกรับเชิญเราแบบ
ตัวแม่
ล้นบ้าน
บ้านไม่พอ
ชี request เมนูเด็ดๆเอาไว้หนึ่ง
อีกะทิ request ไม่ใช่หนู
โอ้โหกูยังพิมพ์ไปบอกมึงเลยว่ามึงจะเอาจริงๆเลยรอเขาถ่ายรายการ
อ่ะ request อะไรกันไปบ้าง
หนูแค่แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานมะเขือยอดใส่สะโพกไก่ใส่เลือด
เนี่ย ถูกอันนี้ถูก
และใครก็ request ไว้
หนูแค่ปลาหมึกผัดไข่เค็มเมนูเดียว
โอ้มึงเพิ่มกุ้งแม่น้ำทอดน้ำมันอะไรอีก
ทำอร่อยหลอกเขาทำ
ไม่เรามือเช้ากินกันโหดขนาดนี้เลย
ประเด็นคืออะไรรู้ป้าพี่นัทบอกว่าได้ลูกจะเอาอะไรออกอีนี่บอกว่าเมียวออกด้วยหรอต้องเอาเข้าอย่างเดียวตอนเนี้ยเขาบ้านยายนัทใหญ่นะเขาต้องเต็มที่โอ้โห
เดี๋ยวไปดูดีกว่าเทปนี้จะเต็มที่ขนาดไหนกดไลค์กดแชร์มาเรื่องราวเช้านี้
1 3 1 3 1 3
1 3 1 3
ไม่ไหวแล้ว
มาแล้วทำไมแกงเขียวหวานมันมีอะไรแดงๆด้วยอ่ะ
ก็ต้องพริกแกงเขียวหวานกับพริกแกงเผ็ดรวมกันให้มันมีสีสันขึ้น
อ๋อมันจะได้แบบมีสีมันจะไม่เขียวอย่างเดียว
ใช่
ฉุนมากเดี๋ยวฉันลุกมือเอง
ว้าว
อันนี้หอมหรือฉุน
คือจะบอกว่าเลยว่าการทำกับข้าวให้อร่อยต้องไม่กลิ่นฉุนแบบนี้เนาะมาเนาะ
ใช่เราจะได้รู้กลิ่นมันไงมาจะเอาเป็นช่วงน่องสะโพกมันกินแล้วมันหนึบหนึบเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่แบบว่ากินแล้วไม่เละมันจะมีความจุยซี่อยู่ในตัว
ความจุยซี่เห็นไหมล่ะ
ใช่
คือจะบอกว่าอะไรรู้ปะคือฉันน่ะเป็นเกาแต่ฉันน่ะชอบกินแกงเขียวหวานไก่มาก
ยากเลยเนาะ
กินวันนี้หนูจะกินแล้วก็ใส่เลือดด้วยอันนี้เราเป็นเลือดอะไรมา
เลือดไก่
เลือดไก่
มาจะเลือกเลือดไก่นะไม่เอาแข็งเราต้องดูนะเพราะบางเจ้ามันแข็งกิน
โอ้ยหนูเข้าใจว่ามันคือเลือดหมูมาตลอดเลย
ตอนนี้เราก็จะเคี่ยวเขาไว้ก่อนนะเคี่ยวให้มันสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเทรวมใส่ในหม้อแล้วค่อยปรุง วันนี้ก็ทำให้เยอะหน่อยเพราะว่าต้อนรับเอแคร์กับกะทิถ้าทานจะหิวมาแน่นอน
แล้วมาทำหม้อนึงต้อนรับ2คนมาหนูพาลูกค้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ อุ้ยคิดถึงฝีมือมามากอาม่าวันนี้ปล่อยของเต็มที่หรือเปล่า เดี๋ยวชิมดูเห็นไหมเขาปล่อยของเต็มที่เลยวันนี้เรามีกี่เมนูคะเนี่ย
5 เมนู
ว้ายครัวเล็กมาก
ใคร request มาเนี่ย5 เมนูไม่ใช่หนูนะ
อ้าวได้ยินว่าเป็นเอแคร์
request อะไรไปบ้างเนี่ย
ทุกอย่างตัวยีกะทิทักไลน์ส่วนตัวบอกว่าอ้วนของก็เยอะไปบ้าง
ที่บ้านปลูกอย่างเงี้ยป่ะ
ปูต้นอะไรอ่ะ
มะนาว
มะนาว
ไม่เราอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมวันนี้
วันนี้เนี่ยนะกุ้งทอดเกลือกระเทียมว้ายเห็นไหมอาม่าเขารู้
เกลือใส่กระเทียมด้วย
โอ้บ้านที่เขาจัดสรรรสเนาะแบบครัวมีพื้นที่จำกัดแต่ได้อาหารอร่อยเป็น10 เมนูต่อวันในขณะที่บ้านหนูครัวใหญ่จะได้1เมนูคือไข่เจียวต่อวัน อยากเป็นมีเมนูอร่อยอร่อยแบบนี้บ้างอ่ะ
ไม่จะชวนมาไปหาทำไหมเนี่ย
ไปได้
รายการ
ไปมารายการทำอาหารของหนูมีรายการทำอาหารด้วยนะ
อ๋อได้สิ
แน่รอดูนะคะเทป Nisamanee เอ็กมา
มาคือรายการหาทำเขามีแต่คนทำอาหารเก่งๆไปนะมาจะเอาอะไรไปสู้
เช่นวิทูล
เข้าใจแล้วมาจะไหวไหมเนี่ย
ดูทรงไม่น่าจะไหวหรอกเนี่ยทำเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ไม่รู้จะไหวเปล่า
วันนี้5 เมนูมีอะไรบ้างคะ
มีปีกไก่ทอดไข่เยี่ยวม้ายำแกงเขียวหวานไก่หมึกผัดไข่เค็ม
ถูก
แล้วก็กุ้งทอดเกลือ
พอมาก
ข้าวหนึ่งหม้อ
ถูกอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูก
กินให้หมด
กินได้ปะ
กินได้หมดของม้ากินได้หมดในบ้านเนี้ย หิวละเซ
เป็นเปล่าหนูเป็นคนแพ้ขนมปังอะเห็นแล้วต้องกินเลยอ่ะชอบกินขนมปังมากอันดับหนึ่ง
กินอะไรรู้ปะหัวกิน
จบกินรู้ยังกินเลยไหม
5 เมนูแล้วยังจะกินนี้อีก
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวกินข้าวพี่ไม่ลง
ผมพูดกับคนอื่นตามประโยคเนี่ย
ไม่พอใช่ไหมเอแคร์ร้อนนะ ร้อนนะ
บอกแล้วเนี่ยกินกับข้าวต้มจบวันนี้ให้เอแคร์กิน
น่ากินมากเลยอ่ะ
ร้อนปะ
นี่น้ำยำเสร็จแล้วน้ำยำไปราดเลยก็กินข้าวต้ม
มาขอชิมบ้างสิ
ได้สิ
เอแคร์เป็นคนชอบกินรสแบบไหน
อร่อย
รสอร่อย
ไม่เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานอะไรเงี้ย
ได้ยังได้ไหม
อร่อยเลย
ขาดอะไร
ขนมจีน
อ๋อขนมจีน
มีนะ
ขนมจีน
มีขนมจีนค่ะมีจริงๆนะ
หอมเสิร์ฟตลอดเลยบ้านเนี้ย ก็จะพักหมด
แม่มีอะไรกินมั่ง
โอ้ยสอบมากสอบมาก
เดี๋ยวได้ยา
สวัสดีค่ะ อุ้ยเห็นกับตาจริงๆแล้วว่า
ถูก
วันนี้เมนูที่กะทิเรียกไปก็คือ
แกงเขียวหวาน
ทำไมหนูชอบกินแกงเขียวหวาน
มันกินทุกวัน
ชอบกินมากคือแบบมันเป็นแกงกะทิที่ไม่มีลูกชิ้นแล้วก็เลือกกินไก่ได้ไม่ต้องเอามะเขือ เข้าใจปะ
แต่มาวันนี้แกงไก่ใส่มะเขือนะ
เลิศก็เลิกกินไก่ใครจะกินซุปหน่อไม้กินไปกินไก่
โอ้ยร้อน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 นอก
อ่ะ
ร้อนนอกแล้วร้อนร้อน
คือวันนี้มาจดสูตรเพราะว่าเดี๋ยวไปแข่งมาสเตอร์เชฟไปเดี๋ยวไม่ชนะ แล้วก็อันนี้ในน้ำปรุงอันนี้มีอะไรบ้างมา
ซอสปรุงรสหอยนางรมน้ำอุ่นน้ำพริกเผาแล้วก็ไข่เค็มเอาเฉพาะไข่เค็มนะ
ไข่แดง
ไข่แดงมันอย่างเดียว
แอปถามวิชาเต็มไปลงมาสเตอร์เชฟช่ำ
ต้องพูดไป
อ๋อเหรอ
ใช่
วีจะไปลงมาสเตอร์เชฟ
เลิศนะ
พูดไปเมื่อกี้เลย
เลิศนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะ
ฝากเลยนะคะทุกคนเมนูมัดใจคือปลาหมึกผัดไข่เค็ม
แต่ว่าชีจะไปลงจริงๆนะคนชอบหาว่าเราพูดเล่นคือ
เราไปจริงแต่ไม่
จะส่งวีไปลงจริงๆ
ตาแดนปลาหมึกผัดไข่เค็มเสร็จแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟ
อันนี้ทำอะไรคะ
เดี๋ยวทอดกุ้งคั่วเกลือให้กิน
หรอ
นี่
โอ้ น่าทอดมากๆเลย
ตอนนี้หิวแค่ไหน
คือหนูอะท้องร้องตั้งแต่หนูเดินเข้ามาในบ้านเพราะว่ากลิ่นอะออกไปนอกบ้านก็เลยเข้ามาดู
โ
อ้ยเจ๊ ท้องเราแล้วเต้นกันท้องด้วยเพราะเราท้อง
ได้แล้วนะ เอานะ
ว้าย
กระเด็นจริงแล้วกระเด็นทำอาหารเป็นไหม
ไม่เป็นเลยไม่ทำไม่แตะไม่เข้าครัวใช่ไม่ทำเลย
ไข่เจียวไม่ทำหรอ
ไม่ทำเคย
ทั้งที่ตัวเองชอบกินไข่เจียวกับแกงเขียวหวานมาก
ก็เคยทอดไปแล้วว่าแล้วลืมคืออันนี้ใส่น้ำมันใช่ไหมก็ทอดไข่ปุ๊บอุ้ยน้ำมันน้อยก็เลยหยิบมาลงที่ไหนได้ไอ้ที่ใส่เพิ่มมาอะไร
คนที่ไหนเอาน้ำมันกับสไลด์ไว้ใกล้กัน
มันก็ไม่เหมือนกันขนาดนั้นป้า
ก็ขวดน้ำมันมันขวดแบบคือมันเป็นน้ำมันกอกอะน้ำมันกะลอนใหญ่แล้วก็ใส่กอก
อ๋อเก็บไว้
ใช่แล้วก็แบบไอ้ขวดเหมือนกันแล้วสีเหลืองเหมือนกันแล้วเลยก็ใส่คนที่รอกินเลยโยชิ
ทาดา กะทิตักข้าวให้หน่อย
คุ้มแล้วที่ตื่นมากินวันนี้
เป็นไงบ้างคะไอ้แคร์รูปร่างหน้าตา
น่าทานค่ะแต่ว่ายังไม่ complete แม่
แล้วหล่อนบอกเอาอะไรมานะฉันงง
มันไม่ชาววังไงแค่
คือหนูเป็นคนกินกับข้าวชาววัง
กับข้าวบ้านฉันเวอร์
ไม่เวอร์ นี่ค่ะ
ทอง
18K
เอแคร์
คือถ้ามันมีทองปุ๊บ
โอ้ยโอมากาเสะ
โอมากาเสะเลยตรงนี้
อุ้ยเวอร์อ่ะว้าย
โอ้
อุ้ยอันนี้เวอร์
ไม่อันนี้กินได้จริงๆใช่ไหม
กินได้ไม่เกลียดกินได้
ไปทองกินได้
เอามาจากกรรมฐาน ถูกเพื่อน
คุณพูนไงเพื่อนเรารู้ยังว่าถ้วยลุ่มลึกด้วย
แกมีปัญหาเรื่องตักข้าวกันไหมเมื่อก่อน
มี
ได้ข่าวว่ามียังไงแค่
ข่าวมันมาจากไหน
ก็มาจากมึงกันแหละ
เราเคยกับฆ่ากันเนาะ
ใช่
ฮะพอเรื่องข้าว
ใช่ค่ะคือปางตายเข้าโรงพยาบาลกันทั้งคู่เลยจำได้ไหม detail เป็นยังไงกะทิลองเล่า
มึงตาเขียวปะ
ใช่
แล้วกูปากเบี้ยวแทน
คือตีกันเลยเลิกกันข้าวคือหนูเป็นคนไม่ชอบให้ตักข้าวน้อย พอรู้สึกว่าเหมือนแกล้งอ่ะ
เหมือนที่บอกเลิกกับสื่อก็เพราะเรื่องนี้
ใช่ไอชอบกินคลีนเลย
เอาอีชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวค่อยเมาส์ นี่
ไข่เยี่ยวม้าแบบจุใจเลยอ่ะมันต้องกินคู่กับกุ้งใช่ไหม
พี่นะ
กุ้งแล้วก็มีหมูสับด้วยกะทิ
กุ้งเหรอนะหนูขอกินนี่ก่อนเลยตัวแม่ไปแค่เพื่อ อยากแก้แพ้อีกแล้วคราวที่แล้วก็ตาบวมตาอะไรเกือบตายไปกินข้าวบ้านพี่นัทคราวนี้ก็ยอมเพราะกุ้งมันน่ากินโกน
ท
คือแพ้แบบตาปิดเหรอ
ำตายต่ำๆ3 ล้านวิวเนี่ยคลิปนี้
จริงแล้ววันนั้นไงไอ้แค่กินก่อนเดี๋ยวเมา
ต้องหั่นด้วยเหรอ
อุ้ย
บวม
ไม่หั่นไม่หั่น
น้ำลายไหลอ่ะ
นี่ พูนพูนไม่หั่น
ไม่หั่นเลยเหรอ
ตัวแม่จะหั่นเพื่อ
น้ำยำเปรี้ยวหวานตัดกับความนัวของไข่อร่อยมาก
อ่ะพี่กะทิเป็นไงคะไม่หั่นเหรอ
น้ำลายแตก
น้ำลายแตก
เรียกน้ำย่อยได้ดีมากเลยพี่นัท ได้ไหม
เป็นไงคะกะทิ อันนี้ดูไม่ออกเลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
เหมือนจะร้องไห้
จริงไหมเนี่ย
แล้วมึงกินทำไม
โอ้ยกินเหรอเนาะ
รสชาติน้ำยำคือที่สุด
น้ำยำอร่อยมาก
แต่เขามาเยี่ยวจริงปะ
ไม่คืออย่างนี้หนูรู้เมื่อสมัยรัตนโกสินทร์มีแม่ค้าอยู่ตลาด ขายไข่ไก่นี่แหละแล้วก็ไข่หมักคนซื้อเดินผ่านไปแล้วก็เมากันว่าอุ้ยอีนี่ตัวเยี่ยวแล้วบอกเยี่ยวหมาไอ้ตัวเยี่ยวหมาเลยเป็นไข่เยี่ยวหมา สมัยรัตนโกสินทร์แต่ไม่บอกว่ารัชกาลที่เท่าไหร่
ที่มาเลิศ
เป็นสัตว์โบราณ
ได้ไหม
ไวมาก
เริ่มแล้วนะ
ดีอ่ะ
อ่ะพี่นัทก็มีเหมือนกัน
ตำนานหนึ่ง
สรุปกูเป็นแม่หรือลูกสาวนะเพื่อน
อ้าวเมื่อกี้หนูบอกว่าอะไรลูกสาว
ไม่ตอนย้อน
ไม่ ได้ไหมแม่ลูกสาว
บอกว่าได้ไหมคุณแม่ลูกสาว คุณเป็นแม่หรือเป็นลูกสาว
ตำนานมีอันนึงคืออีนัทเอาดี
ขอเล่าอ่ะ
เยี่ยมมากอ่ะ
ตอนนั้นไปภูเก็ตด้วยกัน
พี่นัทพาไปเลี้ยงเลย
พาไป outing เอ่ยได้ อุ้ยสมัยนั้นไอ้ใครคบกับสื่ออยู่เลย
ใช่สื่อไป
ตอนนี้ยังคบ
เสร็จแล้วก็ตอนนั้นที่จะไปลงเดอะสตาร์ ร้องเพลงเลิศจริงๆไหมเนี่ยร้องให้ฟังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอีพามโมก็จะพยายามเชียร์อย่าไอสื่อ
แล้วเราอยู่บนรถตู้
อยู่บนรถตู้ไอ performance แล้วเหมือนแบบว่าหัวมันจะเรียกไอสื่อแต่ว่าเห็นหน้าพี่มันก็เลยตะโกนจากหลังรถว่าอีนัททำดี
ๆเหมือนจะตายขาดวันนั้นอะอีดอกเล่นอะไรเนี่ย
แวบแรกเอ๊ะ
กูปะ
อะไรวะ ผ่านไปนะอีพากินะแต่ว่าอ๋อมึงเลือก
เขาพาไปเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวเนาะว่าอุ้ยมันใหญ่มาทำดีๆในหัวแต่เสียงที่พูดไปอีนัทเอาดีๆแบบว้ายทำไมนะผู้มีพระคุณ
วันนี้ให้สารภาพว่าจริงๆไม่ได้เรียกผิดหรอกคืออยากเรียกมานานแล้วอะ
ไม่ได้
ก็มีบ้าง
ไข่เยี่ยวหมา อ่ะพี่นัทก็มีเหมือนกันตอนนั้นได้ข่าวเล่าให้หนูฟังเรื่องไข่เยี่ยวหมา
เรื่องนี้ตลกนะเตรียมขำเลยนะตัวเราเราขำเยี่ยวแตก มันเป็นอย่างนี้ฟังเรื่องเล่าก่อนนานๆนี้เราเรื่องตลก
เล่าไปเลย
คือม้ามันไปเยี่ยวโดนไข่ใช่แล้วคนก็เลยบอกว่าเป็นไข่เยี่ยวม้า
สมอะไรเป็นลูกสาวแก่แล้วที่หยอก
ไม่ขำหรอ
ปิดตำนาน
แม่ขำจะตาย
แม่
ตลกมากเลย
ตลกมากอันนี้คุณแม่นะ
อร่อยมากพี่นัท
ไปเมนูต่อไป
กินปลาหมึกได้ไหม
ไม่ได้เลย
จะกินไข่เค็มไง
โอ้กินไข่เค็มเสียดายมากเลยอยาก
กินไปเถอะอีดอกกินยาไปแล้ว
ไม่จมูกไงไม่ได้ตัดใหม่เลย
ไข่เยี่ยวม้าก็กินไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ว่ะ
ถูก
อุ้ยตักเน้นๆเลยเนี่ย พรุ่งนี้ถอดจมูกพี่นัทใจแล้วนะ
อุ้ยน้ำมันแบบมันเป็นปลาหมึกแบบนุ่มๆเลย
ใช่
ใช่อีกยังไม่ได้แดกเลย
นี่แล้วที่พีคืออะไรรู้ไหมทองคำเปลวคำเนี้ย คำเนี้ยถ้าอยู่บนเอมบาซี่ประมาณ1,200
โอมากา
โอมากาดูดิโอ้โห
เยแค่กินไม่รอใครเลย
ถูกไหม
ไข่เค็มถูกไข่เค็มเข้มข้นเข้าเนื้อ
อร่อยมาก
ปลาหมึกนุ่มเด้งหมึกผัดไข่เค็มพี่นัทเมื่อสมัย
คือตัวน้ำซอสมันมีความข้นแบบข้นมากๆเลยเกี่ยวข้าวอร่อยอะพี่นัท
กะทิเล่ามา
คือหนูเป็นคนชอบกินหมึกผัดไข่เค็มอยู่แล้วแต่คือมันจะมีร้านอาหารบางร้านอ่ะที่เครื่องหัวหอมอะไรอย่างเงี้ยขม
เหม็น
เหม็น
รีบผัด
เจี๊ยบอร่อยเกิน
น้ำราดอร่อยมาก
ใช่น้ำราดตัวน้ำราดก็สำคัญนะถ้าสมมติว่าไม่จอยอ่ะหมึกก็เกลนะจ๊ะ
ใช่
ปะ
เมนูต่อไปอะไรดี
น้ำเป็ดไก่เป็ดไก่ตลก
อันนี้แม่พี่ก็จะหมักมานิดนึง
สามเกลือเหรอ
ใช่ไหมคุณมามค่ะเป็นสามเกลือ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็คือจะมีรากผักชี
พริกไทยกระเทียม
มีกระเทียมพริกไทย
อ๋อ
สามเกลอเอางี้นะพวกหล่อนเป็นสามเกลออะใครจะเป็นอะไรเพราะอะไร
หนูเป็นพริกไทย
เอา
เพราะความร้อน
ชอบร้องเพลง
เธอคงเป็นเวรกรรมที่ทำให้ได้ใจ อย่างเงี้ยขำกากเอาใหม่พี่นัทอยากเป็นพริกไทยหนึ่งสามพี่นัทอยากเป็นอะไรถ้าจะเป็นสามเกลอ
อยากเป็นพริกไทย
ทำไมอ่ะ
ชอบร้องเพลง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คงเป็นเวรกรรม มันไม่ตลกอ่ะทำมุกเหมือนกันเลยแต่มันไม่ตลก
ตลก
ตลกอันเนี้ยตาขำกากอยู่บ้าน ตลกจะตายคนครับลง TikTok นี่ตาขำกาก
ฉันเล่าเหมือนพวกหล่อนเป๊ะเลยนะ
นี่หรอแม่ อ้าว
เป็นแม่เหรอ
ไอ้ใครอยากเป็นอะไร
ฉันอยากเป็นรากผักชี
ทำไมอ่ะ
อันนี้งานละเอียด
เรียบง่ายถ่อมตัวหรืออะไรลูกอยู่ในรากหนึ่งดิน
หมอยหนูเหมือน
หนูอยากเป็นกระเทียมเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เขาร้องเพลง
เอามา
ไม่
อะไรไหมหรอ
ลองได้หมด
ได้หมดทำไมพี่นายอยากเป็นอะไรแล้วผักชีหรือกระเทียมหรือพริกไทย
น่าเป็นกระเทียม
มา
มันคงเป็นเวรกรรม
ฮากากเม้น
เดี๋ยวฉันจะไปฝึกทำตลกละ
จริงพี่นัท
ไปฝึกแบบหัวไวอ่ะ
ถูกต้อง
ไม่ยาก
คุณแม่เก่งอยู่แล้ว
คนที่พยายามอยากจะตลกมันยังไงมันก็ไม่ตลกนะ
จะแอบฝึกใช่ไหม
จริงๆพี่นัทเป็นคนเล่นตลก
แต่พี่นัทเป็นคนตลก
แต่พวกหนูอ่ะชอบเล่นว่าไม่ขำ
คนทางบ้านขำปวดท้องเข้าโรงพยาบาลเด้อบางที
จริงๆตัวเองเป็นคนตลก
ใช่
แต่หน้าสวยไง
เออ
ติดหน้าสวยแต่ตลก
ใช่
หน้า
สวย
กุ้งราดข้าวกับมันนะคะกุ้งนะคะไปไม่ดีไปดีไปไม่ไปดีไป
พาม
อีดอก
ถ้าแพ้นี่มันจะบวมในกี่
ทุกชั่วโมง
เล่าก่อนพี่นัทวันนั้นไปงานอิเล็กแคร์แล้วหนูก็แบบอุ้ยร้านอาหารเขาจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารฝรั่งร้านอาหารเกาหลีเลือกไปร้านอาหารไทยแล้ววันนั้นมันมีเมนูปูนิ่มสีตรังผัดกะเพรากรอบชื่อเดียวเราสั่งเลยว่าถ่ายรูปสวยแน่ๆ
ชื่อมันเวอร์
สีตรังสั่งปึ้งกินปึ้ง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 ไม่แพ้นี่ว่าดีใจมากขึ้นไปบนงานอีลิทแคร์การมีกิจกรรมเสร็จปุ๊บมีเลี้ยงข้าวปูผัดสีตรังนี่อะไรมาอีกแล้วได้ขอตัวแล้วกันเมื่อกี้กินเสียตังค์นี่กินฟรีกินผ่านไป2 นาทีพี่นัทเจ็บตากินแชมเปญเจ็บตาอุ้ยประดังแล้วบวมบวมบวมพนักงานเริ่มทักพี่ทำไม่ได้แล้วค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอายเหมือนอายวิ่งเข้าไปในห้องน้ำส่องกระจกเรียบร้อยมาแล้วกู เรียบร้อย
เคยเห็นไหมคะว่าการเป็นคนประสบความสำเร็จเนี่ยต่อให้เรายากลำบากหรือต่อให้เราสุขภาพไม่แข็งแรงก็ต้องทำงานนะคะ
ทำงานค่ะ
แพ้กุ้งแพ้ปู
แพ้ปูอีดอกโอ้ย แต่ละวันที่กูต้องเจอ แล้วแพ้ทุกวัน แพ้ทุกวันกินทุกวัน คือรวยแล้วไงแดกเข้าไป
กูให้เลยอ่ะ
นางอายเลยอย่างนั้น
แล้ววันเนี้ยขันยัง
อันนี้รอนลินน่าจะเป็นจริง
พูดถึงปะเนี่ย
จริง
คือมันเป็นหัวกุ้งด้วยไงตัวนั้นน่ะตัวแม่เลยอ่ะตรงนั้นน่ะแม่แน่ๆแม่มองแน่เลยอ่ะ
คุ้มจะแพ้เหรอ
คุ้มอร่อยมากอยากให้ทุกคนมาลอง
เริ่มเปิดขาย
อ้าวขายแล้วเหรอ
เมนูโปรดลูกกะทิ
ว้าวคือหนูชอบกินกับเส้นขนมจีน
โอ้ออกคือกะทิชอบกินขนมจีน
ชอบกินขนมจีน
ฉันเห็นแกลง
แต่คนไม่กินก๋วยเตี๋ยวคือเส้นมันคนละแบบเข้าใจปะคือถ้าก๋วยเตี๋ยวคือมันเป็นอาหารที่ต้องปรุงไม่ค่อยหนูไปกินอาหารไม่ชอบปรุงพอปรุงเองก็ไม่อร่อยก็เลยกินขนมจีนดีกว่ามันไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ทำไมถึงเรียกขนมจีนอันนี้ไม่เล่นละนี่อยากรู้จริงๆมีปะ
พี่รู้
เฮ้ยอะไรของดีของดี
ก็อย่าคาดหวัง
พี่ว่ามาพี่ว่าพี่รู้พี่ว่ามา ลูกสาวว่ามาลูก
คือมันเป็นคนจีนอะทำเนื้อออกบ้านแล้วเขากินเป็นขนมเขาไม่ได้กินแกงเขียวหวานเขากินเป็นของหวานเลยเขาเรียกว่าขนมจีน
มันมีเลือดด้วยเนาะ
ไม่อะ ทำไมแล้วทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พูดออกมาทำไม
ไม่รู้ พูดมาทำไม
เอานี่นะใจความคือตรงไหน
ในหัวมันคิดว่าเขาจะเล่าประวัติศาสตร์จริงๆหรือเปล่า
เป็นลูก
อะไรสอนว่า
หนูรู้
อันนี้เรื่องจริงเลยยัง
เรื่องจริงแล้วหนูเรียนมาแต่หนูไม่แอบโง่ ประวัติศาสตร์จริงๆแล้วขนมจีนเนี่ยเป็นอาหารของชาวมอญหรือชาวรามันชาวมอญเรียกขนมจีนว่าขมอนจีน
มันคือขนมจีนมันเพี้ยนเสียงมาเป็นขนมจีน
ตรวจอันดับหนึ่งนะคะ
ทำไมถึงชอบตัวเองเล่าให้ฟัง
ช่องข่าวเอาไปลงเลย
หรอ
คือนางชอบกดเอ็ดเล่นมากจนได้ไปถ่ายแบบกับแคทริโอนาเกรย์
ใช่
รสอ่ะ
เขาติดต่อมาเพราะว่าคอนเทนต์ที่ฉันทำอ่ะมันแบบมันใช้ได้จริงมันมีจริงๆนะสำหรับการตรวจที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้ไปถ่ายเพราะว่ามันเป็นคลินิกเกี่ยวกับ LGBT ให้แบบเพศทางเลือกแล้วก็โลก
อุ้ยกะทิเป็นคนรส
ใช่ก็เลยแบบก็ดีใจ
ถือว่าดี
แต่ก็ไม่ได้เป็นนะคะป้าตือ
ป้าตือคิดว่าอีนี่เป็น
อุบาทปะป้าตือมาอย่างนี้แม่ไม่ต้องเกลียดหนูหรอกเรื่องอะไรแม่เป็นเอใช่ไหมล่ะแม่เห็นแล้วแม่ดูแล้ว บอกป้าตือกอป้า ผ่อนไม่อยู่ข้างหลังคลิป
คือป้าตือดูอ่ะดูจบไหมอยากรู้
จบไหม
ก็เลยเข้าใจว่าหล่อนเป็น
แม่ไม่รังเกียจหนูหรอกโอ้ยตายค่ะแล้วไม่ได้คือรีวิวเป๊ปอีก
วันต่อมาอีนี่รีวิวเป๊ปไง
เป๊ปกับเป๊ปอีก
มันสอดคล้องกันอ่ะป้าตือคิดว่าอีนี่เป็นเอเต้แล้ว
คือแบบเราก็อยากเป็นกระบอกเสียงไงแต่ป้าบ้านเราก็คือเป็นไปแล้วให้เราเป็นไปแล้วป้าตือ
ตามรอยพี่สาวงานทำธุรกิจ
คืออีเลตแคร์ตอนนี้เป็น cleansing อันดับหนึ่ง
ใน TikTok เลย
ที่เราสถาปนาเองด้วยอะไรด้วยแต่ว่าหนึ่งจริง
วัดจากยอดขายเลยค่ะคือเรื่องราวเนี่ยหนูว่าขาย TikTok เป็นแพลตฟอร์มแรกเนาะเราก็วัดจากตรงนั้นเลยว่าถ้าเราขายดีอ่ะในหมวดของ cleansing เนี่ยใน TikTok มันมีหลายแบรนด์มากเราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งทุกสัปดาห์
เมื่อก่อนอ่ะน้องไอ้ไข่จะมีปัญหาเรื่องของสิวเยอะมากเราก็จะพยายามแบบบอกน้องตลอดเฮ้ยมึงต้องเปลี่ยนแบบตัวบำรุงหรือเปล่าเปลี่ยนแป้งเปลี่ยนรองพื้นหรือเปล่าแต่นางเพิ่งไปค้นพบว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้น
คือไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดในการรักษาสิวของหนูจนหายนะไม่ใช่เทคโนโลยีเลยทั้งสิ้นเลยมันคือการ cleanse ผิวให้สะอาด ซึ่งหนูอะลองมาหลายแบบอย่างหนูเนี่ยมีปัญหา1ผิวแพ้ง่าย2คือมีปัญหาเป็นสิวอุดตันสิวอุดตันง่ายมากแล้วก็ที่สำคัญกวดน้ำเลยคุณแม่ เป็นสิวเรื้อรังมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยค้นพบว่าอ๋อจริงๆถ้าสมมติว่าเรา clean ผิวแบบถูกต้องเนี่ยถ้าผิวมันสะอาดเนี่ยบำรุงอะไรตามต่อไปอย่างเช่นพี่นัทซื้อยาแต้มสิวมาเฮ้ยทำไมเพื่อนมันแต้ม3วันแล้วสิวมันยุบทำไมเราถึงไม่ยุบบางทีผิวมันยังไม่สะอาดแบบเพียงพออะไรอย่างเงี้ยก็เลยค้นพบว่านี่แหละ cleansing เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลรักษาผิวหนูห้อยคำว่า O2 ไว้เพราะว่าตัวนี้สามารถเติมออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ผิวได้เราเติมออกซิเจนเข้าไปมันเหมือนทำการโยคะเซลล์ผิวไปด้วย ตัวเนี้ยจริงๆหนูถึงบอกว่าถ้าขายเป็นพันเนี่ยราคาก็คู่ควร500ก็ไม่ขายวันนั้นหนูเปิดแบรนด์หนูขายให้ถูกๆ279
ขวดใหญ่แบบนี้ในราคาแค่
279อยากให้ลูกค้าได้ลองจริงนะลอง clean ผิวให้มันสะอาดจริงๆแล้วมันจะค้นพบผลลัพธ์จริง
ๆซื้อได้ไหนบ้าง
ถูกช่องทางค่ะ TikTok Shop Shopee Lazada Line แอดเพจ Facebook IG search คำว่า Elite Care ไงก็เจอค่ะ
วายแรงมากไลฟ์แต่งหน้าที่ไรโดนคนบูลลี่ทุกทีเลย
แต่งหน้าขนาดเนี้ยถึงตอนลบตั้งนานแน่เลยแก
ไม่นานจาก10 วิเท่านั้นเริ่มเลย Elite Care Cleansing Micellar Water ปราศจากสารระคายเคืองอ่อนโยนต่อผิว นวัตกรรม O2 เติมออกซิเจนให้ผิวซินเซรีนช่วยปลอบประโลมผิว pH Balance เหมาะกับทุกสภาพผิว ลบเม็ดอัพจัดหนักปาดทีเดียวเอาอยู่ Cleansing Micellar Water สูตรที่ดีที่สุด ใครไม่แคร์ Elite Care Elite Care
ขายจบแล้วอัตตัก
ก็เก่งกัน
เก่งกันอยู่สองคน กินก็กินไม่ได้ขายของ
อ่ะแล้วนี้เป็นไงบ้างมาเรื่องราวเช้านี้
คุณแม่ยังกินไม่หมดเลย
ได้แล้ว
ไม่กูกินทิ้งท้ายอีกหน่อยตลก
ได้เอามา
คือมึงกินจริงมึงไม่ต้องบอกอ่ะปิดกล้องอย่างก็กินต่อ
เออ
พอจะปิดก็ปิดคือหนูพอมาอยู่เนาะก็ไม่รู้จะเล่าอะไรเพราะก็เล่าไปหลายรายการแล้วก็เลยเป็น feel นั่งกินอาหาร joy ๆดีกว่าเพราะพัมกินวันนี้เขาอันดับหนึ่งอยู่
ไม่ถามว่าเป็นยังไงมารายการอร่อยไหม
อร่อยทุกอย่าง โดยเฉพาะแกงเขียวหวานเนี่ยคือมีเหลือไหมแม่อยากกลับบ้าน
อ่ะเราพัมกินเป็นไงบ้างวันนี้คันไหม
ยังไม่คันพี่นัทถือว่าอร่อยมากเพราะว่าชอบกับข้าวบ้านพี่นัทอยู่แล้วเป็นแฟนคลับแต่ว่ายังไม่ได้กินไอ้นี่โป๊ยเจงจื้อวันไหนมีโป๊ยเจงจื้อโทรบอกเดี๋ยวหนูมาเลย
ได้
คืออยากกินมากเห็นพี่นัทลงทุกวันโป๊ยเจงจื้อ
ต้องเป็นปลาลิ้นหมาด้วยนะ
เห็นไหมล่ะตัวแม่อยู่แล้ว
โอเคคะ
ค่ะอร่อยมาก
ภาพรวม
ทุกครั้งที่มากินก็คือจะอร่อยตลอดเลย อร่อยดีใจที่ได้มารายการนี้ค่ะโด่งดังมากเลย
จริง
ก็หวังว่ารายการนี้นะคะ จะเหมือนเป็นเพื่อนตอนกินข้าวไปด้วยกันเนาะให้ทุกคนแบบว่าเจริญอาหารมากขึ้นนะคะกินเยอะๆโตไวๆแล้วอยากเห็นใครมาเป็นแขกรับเชิญอีกก็บอกเข้ามานะคะ วันนี้ไปละบ๊ายบายหรืออยากกินเมนูอะไรก็พิมพ์เข้าไว้ด้วย เพราะนึกเมนูไม่ออกละ
ใครอยากกิน
คนดูแต่ว่าไม่ได้
สงสารเขาว่า
โอ้สงสารนะเขาดูตอน3 ทุ่มอ่ะ
โอ้ยแม่เขาจะคำว่ากุ้งกระเทียมป้าแล้ว3 ทุ่มกำลังดู
จริง หนูขอยาแก้แพ้ได้ไหมคะ
ได้สิม้ามี
อีกแล้วนะ
หนูหมาผัดกุ้งทอดกระเทียมน่ากินมากเลยต้องยอมไม่ว่าวันนี้หนูจะตายหรือว่าหายใจ
ไม่ตายห้าม
สละเพื่อกุ้งทอดกระเทียม
แต่จมูกเพิ่งทำมา
แต่กินได้เพื่อกุ้งทอดกระเทียม
มาไม่ต้องเอายาให้น้องให้น้องกิน ความรอบที่เราก็หน้าบวมเลย
เอาใหม่หนูต้องสู้ความยิ่งแพ้กุ้ง
เดี๋ยวมาตายคาบ้าน
ขอบคุณค่ะ